cái <laughs> Ai <laughs> à, <đừng. cười> ghế thay à, <laughs> <đừng. cười> <laughs> <laughs> <laughs>

នេះតើអូនមានតែអុយថតមួយអានេះមួយមានពីមួយថយអុយថតនៅទេមួយអុយថតអានេះមួយលេងយូលេងយូណែនោះវាខំត់តែណែខ្ញុំកុំទៅខ្ញុំទៅទៅទៅខ្ញុំមិនអាចទៅបានទេ I can't die អេអេនូណាអាយនូណាជះស្ដាយទៀតអឺគេបាត់ថតនេះនោះស្ដាយស្ដាយស្ដាយ มวยปีใบอะมวยปีใบแกรบอยู่สบายอยู่ตึกอลิมันมนื้อมันน่ะออลิมันฮะฮ่าฮ่ไฮ่าตรงสามยมนะนี่ตรงนี้กีตรงนี้กีข้างนี้ตรงนี้คี นี่ตุนิกีตัวไว้ตุนิกีตุนิกีไอ้นักข่าวไอ้ตัวนี้อยู่ไอนเราเขมรกันหรือเปลกนี้อันนี้จะทอดนะการเดินทอดมาเรื่อนี้จุดจุดตาไปตั้งจุดจุดจุดจจุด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 จทดาุดจุดจุดจุนจจุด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 จอดจุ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 รจุดุ่ bay bay anh anh thôi không có cái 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 không nó cái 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 cái

ไ่ยากระฟาจับตะอายเลยเ่เอะยกอันน่ะลูก้าลูก็เาเลยหมลูก้หน้าเาอะไกตังเมอยู่ออิจับติงก็เปาเลยูกผนา้เดจบตีก็เปาสามมาวันี้ไอ้เรือเยอดจับกำไลจับมัดดักคอลพอซือปีนี่มามาอน้เขันจะไปนัก

នៅណាមកនៅណាមកនៅណាឡើងមកអូមកមកឯងថតយកច្រេះមួយដាក់លើលើមកប៉ាយកប៉ាគឺឆ្លាតម োন ទៅទឹកលុំវាផៃហាចាយឲ្យនេះទឹកតែអាចទេមកទៅដល់យកទៅស្ដារមកមួយទៀតមួយក៏ទុកទៅមក